สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปริศนาจะมาตั้งโกนะคะ2อย่างนะคะ อย่างแรกปริศนาจะเดินไปหาซื้อ ไม่ใช่สิ เดินไปที่จุดรับแลกซื้อรางวัลลอตเตอรี่นะคะ โดยปริศนา search จากใน Google Map นะคะ ก็คือใช้ระยะเวลาเดิน 11 นาทีนะคะ แล้วก็ goal ที่ 2 ก็คือเดินไปธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็คือ search Google Map ก็คือใช้ระยะเวลาเดิน 22 นาทีค่ะ ก็คือไปที่ Big C นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากบ้านนะคะ เอาละ เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะคะ Go ไปเลย ออกเดินทางกันเลยค่ะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย 21/5 หมู่บ้านพฤกษา 12
เอาล่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มจังเลย ฝนจะตกไหม อย่าเพิ่งตกเลยนะ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เป้าหมายที่1นะคะ ยังไม่ถึงเป้าหมายที่1นะคะ ระหว่างทางเราก็จะพบกับ สวนออกกำลังกายนะคะ มีเด็กๆมาออกกำลังกายเต็มเลยนะคะ โอเค ปริศนาเดินต่อ ออกมาสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใน GPS ให้เลี้ยวขวาเข้ามาในซอยนะคะ ปริศนาก็เลี้ยวเข้ามาในซอย น่าจะเป็นทางลัด สู้ค่ะเพื่อนๆ สู้ๆ ใน GPS บอกว่าใกล้ถึงแล้วนะคะ อีก1 นาทีถึง มันคือตรงไหนเนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
บอกว่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะคะ อ้าว ตรงนี้อ่ะ ปิดอ่ะ มาเจอร้านที่2เปิดนะคะ ลองดู เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปริศนาก็ทำการ แลกรางวัลลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันคือความภาคภูมิใจของปริศนาเลยนะคะ ที่เดินมาจากบ้านนะคะ ตาม GPS นะคะ มาถึงตรงจุดรับ แลกซื้อรางวัลลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวปริศนาจะส่องให้ดูเงินนะคะ ที่แลกมานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เงินที่แลกได้มานะคะ 3,950 บาทนะคะ ก็คือเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไป 50 บาทนะคะ และ challenge ต่อไปนะคะ จุดเป้าหมายที่ 2 ก็คือปริศนาจะเดินไปบิ๊กซีนะคะ เพื่อไปธนาคารกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็ search ใน Google Map เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาในการเดิน 12 นาทีนะคะ โอเค เราก็ เริ่มเดินทางกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินไปด้วยกันนะคะ ตามมาเลย